ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ห้ากันอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่ห้ากำหนดให้ y เท่ากับ root x จงหา dy by dx นะคะ ตัวอย่างนี้ก็เช่นเดียวกัน นักเรียนอาจจะงงว่านักเรียนจะใช้สูตรไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคของเราง่ายๆก็คือพยายามจัดรูป y ให้เข้าใกล้เคียงสูตรใดสูตรหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น y เท่ากับ root x สามารถจัดให้อยู่ในลักษณะของสูตรที่สามได้ไหม ถ้าได้ก็ทำนะคะ เราลองมาพิจารณา y เท่ากับ root x ซิว่ามันจัดให้อยู่ในรูปอะไรได้นะคะ เนื่องจาก y เท่ากับ root x ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังเราจะได้เท่ากับ y เท่ากับ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองถูกไหมคะ รากที่สองของ x ก็คือ x กำลังหนึ่งส่วนสองนะคะ เพราะฉะนั้นแค่เราเปลี่ยนรูปของ y ก็จะทำให้เราทราบแล้วว่าในข้อนี้เราจะใช้สูตรที่สามนั่นเองนะคะ ดังนั้น dy by dx ก็จะมีค่าเท่ากับ โดยใช้สูตรที่สามตบกำลังลงมาค่ะ เศษหนึ่งส่วนสอง x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งถูกไหมคะ จากนั้น จัดการกับเลขชี้กำลังค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองนะคะ ตรงนี้เป็นการบวกลบเศษส่วนง่ายๆนี่เอง จากนั้นเราจัดรูปอีกครั้งค่ะ กำลังติดลบเราควรย้ายลงมาข้างล่างถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x กำลังลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยย้ายลงมาข้างล่างกลายเป็น x กำลังหนึ่งส่วนสองนะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังหนึ่งส่วนสองหรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง root x นั่นเองนะคะ เนื่องจาก x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองคือ root x นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้อนุพันธ์ของ y มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง root x ค่ะ